ลุกขึ้นเดินไม่ได้ ลุกขึ้นยืนไม่ได้ หมอเจอก้อนเนื้อกลัวเป็นมะเร็ง เราจะมา เอ็ม อาร์ ไอ แล้วให้หมอดูเลยได้ไหม เขาบอกว่าได้ สะดวกรวดเร็ว คนที่อยู่ไกลๆคือมั่นใจกับหมอได้เลยร้อยเปอร์เซ็นต์ ณัชชาพัฒน์ปีนี้อายุ ห้าสิบเจ็ด ปี อาการก่อนที่จะมาผ่าตัดก็เริ่มแรกก็แบบยืนเดินไม่ได้เลย นั่งกับนอนนี่จะไม่เจ็บ พอลุกขึ้นเดิน สักพักหนึ่งจะมีอาการเลย บางทีเอี้ยวตัวไปล้างอะไรไม่ได้เลย ส่วนใหญ่จะทำงานเลี้ยงหลานเล่นๆบ้าง แล้วก็เก็บบ้านพืชผักสวนครัวอะไรประมาณนี้ค่ะ เป็นได้ประมาณ ห้าเดือน หกเดือนประมาณนี้ หัวเข่าเสื่อมเราก็ฉีดน้ำข้อเข่าอยู่ที่บ้านไม่เป็นไร ช่วงที่เป็น สองสาม เดือนนี่คิดว่าไม่ไม่เป็นอะไรมาก พอมันมาเป็นหนักๆเข้าเลยบอกว่าไม่ไหวละ สงสัยเหมือนดูวิดีโอหมอบ้างอะไรบ้างเนี่ย มันเหมือนเราจะเป็นโรคเสื่อมกระดูกเสื่อมอะไรเหมือนเหมือนกระดูกทับเส้นอะไรประมาณเนี้ยค่ะ ดูเยอะแล้วก็คิดว่าเป็นกระดูกทับเส้นอ๋อคิดมากเลย คิดมากกลัวเป็นมะเร็ง ใจนี่จะหัวใจจะวาย <laughs> คืออยากฟังว่าเราจะเป็นมะเร็งไหมอย่างเงี้ย อืม ไม่ใช่ว่าอะไรนะ เออ <laughs> หัวใจจะวาย อืม คิดอย่างเดียวว่าอยากฟังว่าไอ้ชิ้นเนื้อนั้นมันคืออะไรอย่างเงี้ย ก่อนที่จะรู้ว่าเราเจ็บปวดนี่เราไม่คิดว่าจะเจอก้อนนะ เราคิดว่าเราเป็นอย่างที่บอกอะกลัวเป็นกระดูกทับเส้น กลัวเป็นอะไรอย่างงี้ แต่ตอนหลังมาหมอบอกว่าเจอก้อน อ๋อ เราก็เลยรู้สาเหตุว่าเราเดินไม่ได้เจ็บปวดเพราะว่าเราเจอก้อน สิบเนาะ เราอะแปดแล้วอะ แปดแบบว่า เออ ยังดีที่ว่ามันนั่งได้กับนอนได้ แค่นั้น นอกนั้นคือเราทำอะไรไม่ได้แล้วอะ สามอย่างที่เจ็บแรงก็คือลุกขึ้นเดินไม่ได้ ลุกขึ้นยืนไม่ได้ แล้วก็เอี้ยวตัวมันทรมานมาก เอาไม่ได้ ไม่ได้แล้วอะ ถึงจะมา คือมั่นใจว่าถ้า เอ็ม อาร์ ไอ แล้วให้หมออ่านไปเลย เพราะเรามาไกล ไม่ต้องให้หมอสั่งว่าต้องไป เอ็ม อาร์ ไอ ไง บอกลูกตาลเลย เราจะมา เอ็ม อาร์ ไอ แล้วให้หมอดูเลยได้ไหม เขาบอกว่าได้ ก็เลยนัดวันเวลามาเลย สะดวกรวดเร็ว ถ้าแนะนำคนที่อยู่ไกลๆคือมั่นใจกับหมอได้เลยร้อยเปอร์เซ็นต์ โอ้โห เต็มร้อยใจเตรียมเตรียมมาเลย แต่ทีนี้ด้วยเหตุว่าเราอ่ะกินยาละลายริ่มเลือด ทีนี้มาปรึกษาหมอ หมอบอกว่าโอ้โห มันเป็นเรื่องจิ๊บจิ๊บของหมออะ ไอ้เรื่องยาละลายริ่มเลือดเนาะ เราก็เลยโอ้โห ถ้าทำได้เราทำเลย จริงๆไปเยอะมากเลยนะ เกี่ยวกับหมอกระดูกดูก็เยอะด้วย ฟิล์มเอ็กซเรย์ที่เราเอามาเนี่ย จากโรงสองโรงพยาบาลเอามาให้หมอเลย แล้วก็จะ เอ็ม อาร์ ไอ พร้อมให้หมออ่านพร้อมเลย แล้วก็ถ้าจะผ่าก็ผ่าเลยอย่างเงี้ยประมาณเนี้ย เพราะมันไม่ไหวแล้วอะ เราโชคดีที่เราเจอหมอติดอันดับต้นๆนะ คิดว่าอย่างเงี้ย มาถูกทางมาถูกต้องแล้ว คือไม่ไปไม่ไม่ไปไหนอะ ตัดสินใจมาเลย
เคสของคุณณัชชาพัฒน์การกดทับเส้นประสาทสันหลังที่รุนแรงมากสาเหตุของการกดทับก็คือเป็นถุงน้ำตรงนี้มีถุงน้ำเนี่ยงอกออกมาแล้วก็ทับเส้นประสาทบริเวณ L สาม สี่ เป็นถุงใหญ่เลยปกติเนี่ยเคสถุงน้ำเราก็จะเจออยู่เรื่อยๆนะครับแต่เคสนี้พิเศษอย่างหนึ่งคือถุงค่อนข้างใหญ่ประมาณเซนกว่าซึ่งก็ทับมานานคนไข้ก็เดินลำบากแล้วใช้ชีวิตลำบากมากอันเนี้ยวิธีการรักษาก็คือต้องส่องกล้องเข้าไปเลาะถุงน้ำนี้ออกทำให้เส้นประสาทโล่งขึ้นอาการถึงจะหายความยากของเคสนี้นะครับก็คือเนื่องจากถุงน้ำที่ทับอยู่เนี่ยมันค่อนข้างใหญ่แล้วก็เป็นมานานนะถุงน้ำเนี่ยครับมันจะติดกับเส้นประสาทมากแล้วก็มีพังผืดเกาะติดกันค่อนข้างมากนะครับการที่จะเลาะออกมาอย่างปลอดภัยแล้วก็เลาะออกมาได้ทั้งถุงเป็นก้อนมาเลยเนี่ยอันเนี้ยต้องใช้ประสบการณ์นิดนึงเพื่อที่จะเลาะออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบซึ่งถ้าเกิดว่าเลาะไม่หมดอาการก็จะไม่หายถ้าเลาะไม่ระวังก็มีโอกาสบาดเจ็บเส้นประสาทได้ซึ่งก็ต้องใช้ประสบการณ์ของหมอที่ทำผ่าตัดมากขึ้นไปอีก
เราก็ลุกได้เลยวันรุ่งขึ้นน่ะอืมไม่คิดว่าหมอเจอก้อนเนื้อแล้วหมอจะเอาแต่ก้อนเนื้อออกที่ไหนได้หมอขอเลาะพังผืดออกทำให้เรียบร้อยเลยก็ดีดีใจว่าอืมทำสำเร็จดีอ่ะค่ะสบายใจลูกเคยก็บอกว่าโอ้เดินดีกว่าเก่าอ่ะจากที่ว่าต้องใช้ไม้เท้ามั่งต้องใช้รถเข็นช่วยเดินบ้างมันนานแล้วเนาะไม่ได้เดินกลับไปรอบนี้ก็ไม่ใช้ไม้ไม่ใช้อะไรตอนนี้ทำได้หมดเลยคนที่เจ็บปวดพวกเกี่ยวกับหลังหรือข้อไม่ว่าจะเป็นคอหรือข้อต่อข้อเข่าสันหลังอะไรเงี้ย มั่นใจให้มาหาหมอได้เลยมาหาหมอเมธีดีแล้วคือแบบว่ามาถูกทางอ่ะมั่นใจเต็มร้อย กับคุณหมอเมธีค่ะก็ขอบคุณคุณหมอที่ดูแลดูแลเราแล้วก็ตัดสินใจรักษาเรามันมันเหนือคำบรรยายไม่รู้จะพูดแบบไหนอ่ะหมอเขาพร้อมใจดีที่จะทำให้เราอ่ะขอบคุณหมอมากๆเลยค่ะ